ครับอีกหนึ่งหน้างานรถขุดเล็กครับ สามารถที่จะยก บ่อพักนะครับ วางท่อบ่อพักนี่ก็คืองานที่เขาถนัดนะครับรถเล็ก หางานทั่วไปครับศูนย์ เก้า หก สาม สอง ห้า สอง สาม แปด หนึ่ง ครับอีกหนึ่งหน้างานครับรถขุดเล็กช่อง Lamsamchannel ครับซานี่ เอส วาย สามสิบห้า ยู ครับวันนี้มา รับขุดร่องระบายน้ำแล้วก็วางท่อนะครับ สนใจติดต่องานครับศูนย์ เก้า หก สาม สอง ห้า สอง สาม แปด หนึ่ง รถขุดเล็กนะครับอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามอำเภอบรบือครับใกล้ไกลไปได้หมดครับ ให้บริการมีรถดำนะครับ ไปคอย clearing ถมดินก็ได้นะครับงานเล็กๆเราก็รับได้นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมารับ job นะครับ งานก็หินเหมือนกันครับขุดร่องระบายน้ำวางท่อ บ่อพัก แคบครับพื้นที่แคบแต่รถเล็กก็ทำงานได้นะครับนี่ก็คือ หน้างานจริงนะครับ สนใจติดต่องานครับ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ เก้า หก สาม สอง ห้า สอง สาม แปด หนึ่งครับ รถขุดเล็ก Lamsamchannel